ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 โรงเรียนวัดไพรงาม ตำบลหนองแวง อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์ ผู้อำนวยการโรงเรียน สิบเอกทัศนา สุวรรณไตร เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิสัยทัศน์ทางการศึกษา โรงเรียนวัดไพรงาม เป็นองค์กรที่จัดการศึกษาได้คุณภาพมาตรฐานการศึกษา นักเรียนมีคุณภาพ บุคลากรมืออาชีพ ทันสมัยด้วยเทคโนโลยี ผู้เรียนมีคุณธรรมนำคนเก่ง เรียนรู้อย่างมีความสุข ตามแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดการศึกษาได้คุณภาพมาตรฐานสถานศึกษา ปรัชญาของโรงเรียน การศึกษาคือรากฐานการพัฒนาชีวิต พุทธศาสนสุภาษิตประจำโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา หมายถึง แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญประจำโรงเรียน รอบรู้ สู้งาน ประสานสัมพันธ์ ยึดมั่นคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักสะอาด เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่ โรงเรียนวัดไพรงาม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ จำนวนครูรวมผู้บริหารโรงเรียน ครูชาย 3 คน ครูหญิง 1 คน รวมมีครูทั้งสิ้น 4 คน จำนวนนักเรียน นักเรียนชาย 21 คน นักเรียนหญิง 23 คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 44 คน ด้านที่ 1 ด้านความปลอดภัย ตัวบ่งชี้ที่ 1 มีสภาพแวดล้อมที่สะอาดปลอดภัย เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดี สามารถปรับตัวต่อโรคอุบัติใหม่และอุบัติซ้ำ โรงเรียนได้มีการกำหนดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ และดำเนินการอย่างต่อเนื่อง มีการทำความสะอาดบริเวณจุดเสี่ยงสัมผัสร่วม จัดเตรียมห้องพยาบาล เพื่อรองรับสำหรับแยกผู้มีอาการเสี่ยงทางระบบทางเดินหายใจ และได้จัดโต๊ะเก้าอี้เรียน โดยเว้นระยะห่างที่เหมาะสมในการเรียน ตัวบ่งชี้ที่ 2 มีระบบป้องกันภัยพิบัติและภัยคุกคาม โรงเรียนได้มีระบบป้องกันภัยพิบัติและภัยคุกคาม พร้อมทั้งมีวัสดุอุปกรณ์เพื่อป้องกันภัยพิบัติและภัยคุกคาม โดยได้รับความอนุเคราะห์จากชุมชนในพื้นที่ โรงเรียนมีส่วนร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.มีมาตรการป้องกันภัยพิบัติและภัยคุกคาม โดยมีรั้วหรือกรงเหล็กล้อมรอบบริเวณโรงเรียน พร้อมทั้งครูและบุคลากรทางการศึกษา มีเวรรักษาการโรงเรียน เพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ตัวบ่งชี้ที่ 3 มีระบบดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนมีมาตรการคัดกรองวัดไข้ให้กับนักเรียน ครู และผู้เข้ามาติดต่อทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษา พร้อมทั้งทุกคนต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย ได้มีการจัดเจลแอลกอฮอล์สำหรับทำความสะอาดมือ และจุดล้างมือด้วยสบู่อย่างเพียงพอ กำหนดให้ใช้ของส่วนตัวและไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น ตัวบ่งชี้ที่ 4 มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และงานป้องกันปัญหายาเสพติด สถานศึกษาได้มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้มีการเยี่ยมบ้านและรายงานการเยี่ยมบ้านนักเรียนในทุกภาคเรียน มีโครงการหรือกิจกรรมเกี่ยวกับการป้องกันปัญหายาเสพติด โดยมีโครงการครูแดที่ได้มาให้ความรู้กับนักเรียน ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านที่ 2 ด้านโอกาส ตัวบ่งชี้ที่ 1 สนับสนุนให้เด็กปฐมวัยได้เข้าเรียนทุกคน โรงเรียนมีการสำรวจจำนวนเด็กปฐมวัยที่ถึงเกณฑ์เข้าเรียน มีการจัดประสบการณ์หรือกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ ยืดหยุ่น สอดคล้องกับพัฒนาการของนักเรียน และได้ส่งเสริม สนับสนุน จัดซื้อสื่อเทคโนโลยี อุปกรณ์ในการเรียนรู้ได้สะดวกยิ่งขึ้น โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศการเรียนรู้เชิงบวก อบอุ่น ปลอดภัย ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ตัวบ่งชี้ที่ 2 ผู้เรียนมีพัฒนาการทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม สติปัญญา และมีระเบียบวินัยที่ดีสมกับวัย โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขท้องถิ่น หรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการตรวจสุขภาพประจำปี มีการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายในทุกระดับชั้นเป็นปัจจุบัน 80% ของผู้เรียนมีการเจริญเติบโตและพัฒนาการสมกับวัย โรงเรียนได้สำรวจข้อมูลด้านการเจริญเติบโต ผ่านระบบภาวะทุพโภชนาการ มีโครงการหรือกิจกรรมในการพัฒนาร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม สติปัญญา และมีระเบียบวินัย ตัวบ่งชี้ที่ 3 ผู้เรียนได้รับการศึกษาจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา และตามหลักสูตรสถานศึกษา ครูจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่มีคุณภาพ ทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการที่มีคุณภาพ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านการประเมินด้านการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ ตามมาตรฐานการศึกษา และตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนด ตัวบ่งชี้ที่ 4 ส่งเสริมการจัดการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำ โรงเรียนมีการจัดโครงการ กิจกรรม หรือกระบวนการเรียนที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีอาชีพ เพื่อการมีงานทำ มีการส่งเสริมโครงการเศรษฐกิจพอเพียง โดยให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการลงมือกระทำ มีแหล่งเรียนรู้ในชุมชน และปราชญ์ชาวบ้านที่ให้องค์ความรู้ในการประกอบอาชีพ ตัวบ่งชี้ที่ 5 ผู้เรียนสามารถวิเคราะห์ตัวเองเพื่อการศึกษาต่อ ตรงตามศักยภาพและความถนัด โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมแนะแนวอาชีพ ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน ผู้เรียนทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมแนะแนวอาชีพ 100%ทุกคนมีเป้าหมายในการเรียนหรือการประกอบอาชีพ ตัวบ่งชี้ที่ 6 ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษสู่ความเป็นเลิศ ตัวบ่งชี้ที่ 7 พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่อยู่ในการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเท่าเทียม โรงเรียนได้มีข้อมูลเพื่อพัฒนาและดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีประสิทธิภาพ มีการหาแหล่งทุนการศึกษา เพื่อช่วยเหลือผู้เรียนที่ขาดทุนทรัพย์ มีการประสานความร่วมมือกับชุมชน หรือหน่วยงานภายนอก ในการบริจาคสิ่งของ ทุนทรัพย์ หรืออุปกรณ์การเรียน ตัวบ่งชี้ที่ 8 ส่งเสริมให้เด็กพิการและผู้ด้อยโอกาส ให้ได้โอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพ โรงเรียนได้มีครูหรือบุคลากรทางการศึกษา ที่มีความรู้ความสามารถในด้านการจัดการศึกษา เพื่อให้เด็กพิการและผู้ด้อยโอกาส ได้มีโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพ มีการจัดการศึกษาที่เอื้อต่อการเรียนที่มีคุณภาพ มีการจัดทำแผนการพัฒนารายบุคคล หรือ IEP ด้านที่ 3 ด้านคุณภาพ ตัวบ่งชี้ที่ 1 ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะการเรียนรู้ และทักษะที่จำเป็นของโลกในศตวรรษที่ 21 ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ มีความรู้และทักษะพื้นฐานในการสร้างนวัตกรรม มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร เพื่อพัฒนาตนเองได้เหมาะสม ปลอดภัย ตัวบ่งชี้ที่ 2 ผู้เรียนเป็นคนดี มีวินัย มีความรักในสถาบันหลักของชาติ ยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีคุณธรรมจริยธรรม เคารพในกฎกติกา มีค่านิยมและจิตสำนึกตามที่สถานศึกษากำหนด รู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดชอบชั่วดี มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง เป็นพลเมืองดีของชาติ มีจิตสาธารณะ จิตอาสา รับผิดชอบต่อสังคม มีความซื่อสัตย์สุจริต มัธยัสถ์ อดออม มีวินัย ตัวบ่งชี้ที่ 3 พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะด้านการอ่านการเขียนภาษาไทย ได้ส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครู มีการวางแผนนิเทศและติดตาม ตลอดจนรายงานผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผู้เรียนมีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านการเขียนภาษาไทย เพิ่มขึ้นตามเกณฑ์ที่สพฐ.กำหนด จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเขียนภาษาไทย ทำสื่อเพื่อพัฒนาสมรรถนะและทักษะด้านการอ่านการเขียนภาษาไทยอย่างหลากหลาย ตัวบ่งชี้ที่ 4 พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะทางคณิตศาสตร์ ผู้เรียนมีผลการประเมินความสามารถด้านสมรรถนะและทักษะทางคณิตศาสตร์เพิ่มขึ้น ตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนด จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะการคิดเชิงคำนวณ จัดหาหรือจัดทำสื่อเพื่อพัฒนาสมรรถนะและทักษะทางคณิตศาสตร์อย่างหลากหลาย ตัวบ่งชี้ที่ 5 พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะการคิดและนวัตกรรม มีการวางแผนนิเทศและติดตาม ตลอดจนรายงานผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผู้เรียนมีผลการประเมินความสามารถด้านสมรรถนะและทักษะการคิดและนวัตกรรม ตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนด ตัวบ่งชี้ที่ 6 พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีดิจิทัล ผู้เรียนมีผลการประเมินความสามารถด้านสมรรถนะและทักษะทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีดิจิทัลเพิ่มขึ้นตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนด ตัวบ่งชี้ที่ 7 พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะทางภาษาอังกฤษ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสมรรถนะและทักษะภาษาอังกฤษ มีการจัดหาหรือจัดทำสื่อเพื่อพัฒนาสมรรถนะและทักษะภาษาอังกฤษอย่างหลากหลาย ตัวบ่งชี้ที่ 8 พัฒนาหลักสูตรที่เน้นการพัฒนาสมรรถนะสำคัญในแต่ละระดับ โรงเรียนวัดไพรงามได้จัดทำหลักสูตรที่มีองค์ประกอบครบถ้วน มีโครงสร้างของหลักสูตร มีคำอธิบายและหน่วยการเรียนรู้ เน้นการพัฒนาสมรรถนะสำคัญ และมีการนำหลักสูตรไปใช้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ศึกษาวิเคราะห์ลักษณะการเรียนรู้และศักยภาพในการเรียนรู้ของผู้เรียนรายบุคคล ตัวบ่งชี้ที่ 9 พัฒนาระบบการวัดและประเมินผลผู้เรียนทุกระดับตามหลักสูตรสถานศึกษา มีการประชุมวางแผนเพื่อพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลของผู้เรียนทุกระดับตามหลักสูตรสถานศึกษา และมีการยกย่องชมเชย สร้างขวัญกำลังใจแก่นักเรียน ที่มีผลการวัดและประเมินผลอยู่ในระดับดีเด่น โดยการมอบรางวัลและมอบเกียรติบัตรแก่นักเรียน ตัวบ่งชี้ที่ 10 พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ ทักษะในการปฏิบัติหน้าที่และจิตวิญญาณความเป็นครู ครูสามารถจัดการเรียนรู้ในภาวะปกติใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใช้สื่อดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อเป็นแนวทางพัฒนาทักษะในการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์วิกฤต มีความรู้และทักษะการป้องกันตนเอง ให้ปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ด้านที่ 4 ด้านประสิทธิภาพ ตัวบ่งชี้ที่ 1 พัฒนาระบบบริหารจัดการโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน มีนวัตกรรมเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนบนฐานข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้อง ทันสมัย และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โรงเรียนได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา มีการจัดทำแผนงานวิชาการการจัดการเรียนรู้ กำหนดรูปแบบการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ประสานงานและสร้างความร่วมมือกับผู้เกี่ยวข้อง เพื่อบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตัวบ่งชี้ที่ 2 พัฒนานวัตกรรมการศึกษาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน ครูได้มีการเลือกใช้สื่อเทคโนโลยีและการสื่อสารได้เหมาะสมกับภาระงาน ด้านการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมการติดต่อสื่อสารและทำงานร่วมกันผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ส่งเสริมทักษะการปรับตัวและเรียนรู้เทคโนโลยีสารสนเทศ ตัวบ่งชี้ที่ 3 ประสิทธิภาพการนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษาภายในโรงเรียน โรงเรียนได้กำหนดผู้รับผิดชอบงานนิเทศภายในอย่างชัดเจน ได้จัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการวางแผนการนิเทศ มีการวางแผนการนิเทศภายในโรงเรียน ที่สอดคล้องกับสภาพความต้องการของโรงเรียน บุคลากรในโรงเรียนมีส่วนร่วมในการสรรหาผู้รับผิดชอบ โรงเรียนวัดไพรงาม ขอขอบคุณคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 เป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณค่ะ